มาแล้วครับชุดน้ำพร้อมหน้าจอ สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรที่คิดว่าน่าจะถูกที่สุดในตลาดตอนนี้เลยกับ Deepcool MYSTIQUE สามหกศูนย์ ครับ ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดมาในงาน ซี อี เอส ที่ผ่านมาเลยตัวนี้ สาม ตอน พร้อมกับหน้าจอ สองจุดแปด นิ้ว ราคาเปิดตัว หกพัน กลางๆนะในเมืองนอกนะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าในเมืองไทยจะเท่าไหร่กัน แต่ที่แน่ๆ เขาน่าสนใจมากในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่ให้มาปรับได้หลายแบบ ไม่ว่าจะดูอุณหภูมิ ไม่ว่าจะใส่ภาพหรือว่า record ความร้อนเป็นแบบกราฟก็ได้เช่นกัน ซึ่งเจ้านั่นอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าครับว่าข้างในนั้นจะเป็นยังไง และเดี๋ยวประกอบให้ดูกันด้วยว่าจะประกอบง่ายประกอบยากกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่เลย โอ้โห ฟองน้ำกันกระแทกแน่นมากหน้ากล่องครับ MYSTIQUE สามหกศูนย์ fifth Gen Liquid Cooler with แอล ซี ดี Screen ตัวนี้ครับจะใช้ปั๊มของ Deepcool เนี่ยเป็น Generation ที่ ห้า แล้วด้วย แล้วก็อย่างที่บอกก็มีหน้าจอแบบนี้ ตัวสายครับความยาวของเขาอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิลลิเมตรหรือว่า สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนั่นเอง ฟังก์ชันด้านหลัง ก็จะมี anti-leak ของเขาก็คือการป้องกันให้มันไม่รั่วซึมง่ายนั่นเองครับ ตัวนี้คิดว่าน่าจะประกัน สามถึงห้า ปีได้เลยนะ เชื่อมต่อไฟ อาร์ จี บี ได้ แล้วก็พัดลมที่ให้มาเป็นพัดลมในเวอร์ชันใหม่ด้วย ใส่ เอ เอ็ม ห้า ได้ เอ เอ็ม สี่ ได้ แล้วก็ซ็อกเก็ตของ Intel ได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ แกะกล่องดูกันเลย มาดูกันว่าข้างในเขาจะเป็นอย่างไรกัน มาในรูปแบบรักโลกกันเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าไม่ได้เป็นกล่องแบบข้างในที่เราจะหยิบออกมาได้อย่างง่ายๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษหุ้มมาแบบนี้ ดีไซน์กล่องได้แปลกใหม่แปลกตากันทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับ แผง radiator ซึ่งตัวแผงของเขาเขาจะ pre-mount ตัวพัดลมมาให้เลย เออดีเว้ย ไม่ต้องติดตั้งให้มันยุ่งยากตัวพัดลมนะ ขันน็อตมาให้เรียบร้อย แล้วก็เริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ การเชื่อมต่อพัดลมนี่เขาเดินสายมาให้เรียบร้อยแบบนี้ แล้วก็จะมีหัวเชื่อมต่อ พี ดับเบิลยู เอ็ม มาให้ตรงนี้ พัดลมใส่มา สามตัวก็จะเป็นยางรองสี่มุมแบบนี้ สีแบบดำๆไม่มีไฟ อาร์ จี บี มาเลยนะครับ ตัวหม้อน้ำหรือ Radiator จะเป็น Aluminium ขนาด สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร มีฟังก์ชัน Anti Leak มาอยู่ตรงนี้ ป้องกันน้ำรั่วน้ำซึม ด้านข้างไม่ได้มีโลโก้อะไรสำหรับตัวหม้อน้ำ หม้อน้ำก็จะมาในทรงเหลี่ยมนะครับ ส่วนสาย ที่ให้มาความยาว สี่สิบเอ็ดเซนติเมตรหรือ สี่ร้อยสิบ มิล มาในลักษณะที่หุ้มสายมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นสกรีนหน้าจอของเขานะครับ สามารถที่จะหมุนได้ในรูปแบบ gyro ก็คือในสี่ทิศทางเลย มีหน้าสัมผัส contact ของเขาทาตัวซิลิโคนมาให้แล้ว contact ก็จะเป็นทองแดงนะตัว cold plate นะครับ ดึงยากทีเดียวเชียว แต่ดีนะ ดึงยากเนี่ยทำให้มันไม่เผลอหลุดง่ายๆแบบนี้นะครับ ทาซิลิโคนมาให้แล้วดังนั้นผมคิดว่าในกล่องน่าจะไม่มีซิลิโคนมา เป็นซิลิโคนหลอดมาแน่ๆ ปิดไว้ก่อนแบบนี้ข้อต่อนะครับด้านข้าง งานก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะ บริเวณ fitting ทำมาได้สวยเลย มีที่หุ้มสายมาแบบนี้ แล้วก็มีที่ล็อกสายเป็นตีนตุ๊กแกมาด้วย หัวเชื่อมต่อหลักๆ นอกจากพัดลมแล้วก็จะมีด้านนี้เป็น ยู เอส บี ผมเชื่อว่าเอาไว้ sync ข้อมูลกันสำหรับเครื่องที่จะต้องลงโปรแกรมของ Deepcool เอง แล้วก็ไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงสำหรับตัวหม้อน้ำก็จะเป็น SATA แบบนี้ และด้านนี้ก็จะเป็นตัววัดรอบแบบนี้ด้วย ส่วนในกล่องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน นี่เป็นกล่องชุดคู่มือ มาให้หนึ่งเล่มแบบนี้ Information and Support Mystique Series ยังเป็นคู่มือแบบเล่มอยู่ ดังนั้นไม่ต้องงงไม่ต้องสงสัยเปิดคู่มือดูได้เลยสำหรับวิธีการติดตั้ง อย่าทำหายนะครับ ถ้าทำหายก็ต้องไปดาวน์โหลดในเน็ตมาอาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่หลักๆ วิธีการก็ผมว่าคล้ายๆกับชุดน้ำทั่วไปคือใส่ plate เสร็จ เอาน็อตยึดมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ขายึดของตัว cooling ขันน็อตติดตั้งได้ ผมว่าไม่ยากมากนักหรอกแต่ดูคู่มือจะดีที่สุดเนาะ มีโอ้โหอุปกรณ์มาด้านนี้ก็จะเป็น plate สำหรับ Intel นะครับ เป็นโลหะแข็งแรงเลย แล้วก็เดี๋ยวเทอุปกรณ์ให้ดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้สาย Extend เพิ่มความยาว พี ดับเบิลยู เอ็ม ขาล็อก ชุดสกรูน็อตสำหรับใส่พัดลมเสริมอีกชุดหนึ่งเป็นแบบแซนด์วิชเนาะ thumb screw ครับ ขายึด เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม สี่ เอ เอ็ม ห้า แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นแหวนรองนั่นเอง อ่ะ นี่คือหน้าตาของตัวหม้อน้ำและ cooling เดี๋ยวไปดูวิธีการประกอบการเตรียม Core ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย ไว้ ประกอบเสร็จเดี๋ยว test ให้ดูกันด้วยครับ ไปมาดูซอฟต์แวร์กันครับ Deepcool ตัวนี้ของ MYSTIQUE สามหกศูนย์ ก็โอ้โหเข้ามาที่ซอฟต์แวร์นี่จะเจอกับ Clock Speed ความร้อนและกำลังไฟที่โหลดอยู่ตรงนี้เป็นมอนิเตอร์ครับ การ์ดจอที่ผมใช้ตอนนี้ผมใช้เป็น iGPU เนาะแล้วก็ดู status ต่างๆได้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นตัวสเปคคอมโดยภาพรวมที่เราใช้กันอยู่ในณตอนนี้เลย และนี่ครับคือการปรับหน้าจอของเขาที่สามารถปรับได้หลากหลายมาก ด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของ brightness ต่างๆ ที่เราลากมาได้เลยครับเขาก็จะวิ่งตามเรานะนี่ฮะแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ ปิดไปเลยก็ได้ หรือเอาแบบกลางๆสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือจะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้ตัวนี้เป็น gyroscope นะครับเวลาที่เราติดตั้งชุดน้ำแบบที่มีการบิดตัวชุดน้ำบ้างบิดซ้ายบิดขวาหรือว่าแนวนอนนะครับก็สามารถตั้งตัว gyroscope ได้ อาร์ จี บี นะครับก็จะเป็นไฟของเขาที่จะยิงแสงสีออกไปบริเวณด้านบนเนี่ยฮะเวลาผมคลิกก็จะเห็นว่าแสงสีก็จะเป็นการโชว์แสงรอบๆตัวของตัวชุดน้ำปรับได้สองแบบนะครับก็คือ อาร์ จี บี ปกติกับ อาร์ จี บี ที่เป็นการเตือน temp อุณหภูมินั่นเองด้านนี้ก็เป็น ไอ โอ Interface เนาะซึ่งจะเอาไว้เช็คพวกสถานะของ ซี พี ยู ที่เราสามารถเลือกได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช็ครอบพัดลมกับรอบปั๊มนะครับ สามารถมาใช้งานตรงนี้กันได้เลย บางทีมันไม่ขึ้นเราให้มันเลือกตรงนี้นะสำหรับตัวรอบนะครับของปั๊มและพัดลมนั่นเอง ส่วนด้านขวาบนก็จะเป็นโหมด สาม โหมดที่เขาสามารถปรับได้ก็คือ Monitor Mode Monitor ก็จะเป็นการเช็คอุณหภูมิเช็คตัว Status ของ ซี พี ยู ถัดมาก็เป็น Media Mode ก็จะเป็นการใส่ภาพนะครับ ใส่ไฟล์ภาพเคลื่อนไหวได้ ไฟล์คลิปต่างๆได้นี่ฮะ เอาไฟล์หน้า ADBIG มาใส่ได้แบบนี้เลย เท่มาก หรือ Record Mode นะครับ ก็จะเป็นตัวกราฟแบบนี้ เอาไว้โชว์อุณหภูมิเวลาที่เรา benchmark นะครับ ทั้งอุณหภูมิ ซี พี ยู แล้วก็ตัว clock สัญญาณนั่นเอง กลับไปที่ Monitor Mode กัน สำหรับ Monitor Mode นะครับ ก็สามารถปรับรูปแบบได้เยอะมากนะ เช่น ซี พี ยู Frequency แบบนี้ เวลานะครับ ปั๊ม อาร์ พี เอ็ม ซี พี ยู Fan Speed นะครับ ซี พี ยู Fan Speed บวกปั๊ม อาร์ พี เอ็ม นะครับ และ Temperature ผมว่าผมใส่สลับกันอยู่นะเนี่ย ซี พี ยู สอง นี่น่าจะเป็นตัว Fan Speed นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะปั๊มมันต้อง สามพัน กว่านะ ถ้าเป็นปั๊มตัวหม้อน้ำนะครับ ส่วน Fan Speed อยู่ที่ แปดร้อย กว่ารอบตอนนี้ เพราะว่ายังไม่ได้โหลดใช้งานอะไรมากนักนะครับ เราจะตั้งค่ากันได้ง่ายๆแบบนี้เลย หรือตั้งค่าอุณหภูมิโชว์แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ปรับด้านล่างได้เป็นแบบ Voltage Mode System Monitor แล้วก็ Core Data แบบนี้ก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวผมจะลองทดสอบความร้อนและอุณหภูมิให้ดูผ่าน Record Mode กัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เวลาใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันกับ ซี พี ยู Z เลยครับ
โอ้โห เย็นจริงๆ อุณหภูมิโชว์ขึ้นหน้าจออยู่ที่ แปดสิบ กว่าองศาครับ อยู่ประมาณ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง run stress test วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้า นาทีให้ดูกัน คะแนนของเขาอยู่ที่ ซี พี ยู ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค หนึ่งหมื่นหกพัน เกือบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต้มกันเลย ตัว Boost Clock ถือว่าไม่ตก ความร้อนคุมได้ค่อนข้างนิ่ง ถือว่าใช้ได้เลยครับกับความเย็น
น่าทึ่งมากครับ ประสิทธิภาพความเย็นของ MYSTIQUE สามหกศูนย์ เฮ้ยผมคิดว่าตอนแรกมันจะคงไม่ได้เย็นขนาดนี้ แต่นี่คือ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค นะครับ MYSTIQUE สามหกศูนย์ กดอยู่ได้โหเหลือเชื่อเลยใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บน ซี พี ยู Z เนาะแบบ Stress Test ผ่านไป สี่ห้า นาที ก็ยังเย็นอยู่หนึ่งเลยก็อาจจะเป็นเพราะแอร์ด้วย เพราะว่าข้างหลังของผมเนี่ยแอร์เย็นมากนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา แต่ต่อให้เป็น ยี่สิบห้า องศาเนาะกับ Core ไอ เก้า ผมว่าความร้อนมันก็ต้องสูงกว่านี้ แต่นี่คือคุมได้ค่อนข้างดีเลย ที่สำคัญที่สุดครับ หน้าจอแสดงผลของเขาสวยมาก แล้วก็ตัวการแสดงผลถือว่าใกล้เคียงโดยเฉพาะกับตัวความร้อนนะ แต่สำหรับตัว clock speed ที่โชว์บางทีอาจจะยังไม่ตรง อันนี้อาจจะต้องรอให้เขาอัปเดตแก้ไขกัน แต่โดยภาพรวมถือว่าเป็นชุดระบายความร้อนที่เย็นดีมาก แล้วก็ราคาไม่แพงที่สำคัญมีหน้าจอด้วยแล้วสวยด้วยครับ ยิ่งกับพัดลมที่เขาใส่มาให้นะฮะ แบบนี้เลย อืม พัดลมก็ถือว่าดุดัน ไม่โดดเด่นสะดุดตาจนเกินไป เหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้แบบ low profile เรียบๆ ไม่ต้องเน้น อาร์ จี บี อะไรหวือหวา และที่สำคัญ performance ของตัวพัดลมทำได้ดีมากด้วย เหมาะสมกับชุดน้ำตัวนี้เป็นอย่างดีครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอลุ้นราคากันดีกว่านะ ว่าเจ้า MYSTIQUE สามหกศูนย์ ตัวนี้เนี่ยจะเปิดราคาในประเทศไทยกันสักเท่าไหร่ ถ้ามาสัก หกพัน กลางๆ ตามราคาเปิดตัวเมืองนอกจะยิ่งแจ๋วเลย ถ้าราคาเปิดตัวมาสัก หกพัน กลางๆ เนาะ ไม่เกิน หกพัน อ่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ แบบนี้ผมว่ากำลังสวย แต่ถ้า เจ็ดพัน บวกๆ นี่ผมว่าอาจจะขายยากสักหน่อย เพราะคู่แข่งในท้องตลาดเยอะเหลือเกิน แต่สำหรับตัวนี้ ADBIG ประทับใจครับ เย็นและมีหน้าจอสวยๆ แบบนี้ด้วย นี่คือ MYSTIQUE สามหกศูนย์ ขอบคุณทาง Deepcool ด้วยที่เอื้อเฟื้อตัวชุดระบายความร้อนมาให้ได้ลองกัน ตัวนี้ตัวใหม่ การันตีเลยว่าเย็นจริง ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เอาอยู่แบบนี้น่าสนใจมากครับ